ทำปลาแกงส้มจ้าปลาแป้นใหญ่ ใหม่ๆเลยจ้าสดๆเลยไปทำแกงส้มจ้า แกงส้มจ้า แกงส้มผักรวม กล่องทางนี้มันสิมั่วเด้อพี่น้อง กล่องแยกการเสียแล้วล่ะ เครื่องแกงส้มกับกะปิ แล้วก็เกลือ ใส่ไปก่อนเลย ยายกานสิเฮ็ดบ่เผ็ดแต่ว่าบ่เผ็ดก็ยัง มีน้ำแดงจึ่งครึ่งอยู่เด้อนี่ ทำแบบไม่เผ็ดเครื่องแกงส้มกะปิแล้วก็เกลือ ใส่ไป หม้อเพิ่นเดือดตะโดนเลยล่ะพี่น้อง หม้อเดือดตั้งนานแล้ว เอาปลาหนวดพามหรือว่าปลาไอ้แป้น เรียกได้หลายอย่าง บางคนก็เอิ่นปลาหนวดพาม เพิ่นว่าเอาข้างๆเพิ่นนี่มันมีหนวด คือพาม เรียกกันบางคนก็เอิ่นปลาอีแป้นใหญ่ เรียกกันเอิ่นปลาอีแป้นใหญ่ พิเศษหน่อยวันนี้คือพิเศษผัก ผักพวกนี้ยายการลวกหมดแล้วนะคะเพื่อนๆยายการใช้น้ำลวกหมดแล้วจ้ะ <coughs> ลวกน้ำก่อนค่อยใส่ แกงส้มเรา รอให้ปลาสุกกันเด้อจ้ะ โอ้น้ำเดือดพรักๆเลยเพื่อนๆ น้ำเดือดดี เติมด้วยรสดี ในการใส่รสดีลงไปจ้า แกงส้มเขาไม่นิยมใส่ชูรสนะเพื่อนๆถ้าใส่ชูรสนะ รสชาติแกงส้มมันก็จะไม่เหลือ ถ้าใส่ผงชูรสรสชาติแกงส้มเฮาก็บ่ยั่ง มันก็สิก่อย แต่ว่าเปลี่ยนเป็นใส่รสดีแทนก็อร่อยจ้ะ ก็แล้วแต่ผู้ถนัดคือว่าหรอวะถนัดไผถนัดนั่นแต่ว่ายายกานบ่ใส่ ใส่หัวไชเท้าลงไปก่อนเด้อหัวไชเท้าก็ลวกและล่ะแต่ว่าหังบ่ทันได้สุกอันทันได้เปื่อย ลวกแล้วหังบ่ทันได้เปื่อย เดี๋ยวค่อยใส่ ปลาเฮา น้ำมะขามเปียกเรา ด้วยการคั่นหลายโพดใส่ ใส่ตามใจชอบเด้อ เจ้าของมักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวเจ้าของมักบ่เปรี้ยวก็บ่เปรี้ยวอย่าฟ้าวใส่หลายยายกานบ่ใส่หลายใส่ส่ำนี้ก่อน แล้วน้ำปลาลงจักหน่อย น้ำตาลทราย ในการใช้เป็นน้ำตาลทรายขาววันนี้ หม้อเดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพี่น้องเอ้ย เดือดดีให้หม้อไฟ ยายกานใส่เอาหัวอันนี้อันหัวแก๊สรุ่นนี้มาใส่โอ้ยพอใจครับ เดี๋ยวใส่ส้มลงไปอีกจักน้อย ครับพี่หนึ่งพี่น้อง พอ ใส่ที่ ใส่ผักลงไปอีกจ้า ผักเรา ลวกกินกับแจ่วกะแซ่บกินกับป่นกะแซ่บผักอันบรอกโคลี่กับผักดอก สีขาวๆนี่จ้ะ เฮ็ดหยังได้หลายอย่าง แกงส้มก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้ผัดก็ได้ แกงส้มเฮา แกงส้มปลาไอ้แป้นหรือว่าปลาหนวดพราหมณ์ของเรา ใส่หัวไชเท้า ใส่บรอกโคลี่ใส่ดอกผักกาดเนี่ยผักกาดดอกขาวๆเนี่ยจ้ะ แกงส้มเรา กล้องมันแยกกันไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยสงสัยกล้องบ่ดีแหละ ยั่วๆเลยพี่น้อง สุดยอดเลย ตอนอันยายกานตั้งกล้องไว้อันวิธีเฮ็ด กล้องอาจจะบ่ชัดก็เบิ่งวิธีเอาเด้อพี่น้องสูตรไผสูตรมันสูตรยายกานก็ใส่ส่ำนั่นล่ะ หอมๆเลยพี่น้องเอ้ยกินแกงส้ม ตักใส่จานเลยพี่น้องเฮา ยั่วๆเลยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อจ้า แกงส้มผักรวมเรา ยั่วๆจ้า